กับสวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพระ ชาแนล พี่น้อง วันนี้เฮาที่เอาข้าวให้น้องหมาพี่น้อง มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะมีผู้ใหญ่ใจดีนะฮะท่านเอาข้าวเอาไก่มาให้น้องหมานะพี่พี่เนาะพี่น้องก็ได้ก็ได้อันนี้ให้เขาพี่น้องนะฮะจะได้ขยำให้เขานะฮะไก่นะฮะไก่กับข้าวนะฮะน้องหมาสามตัวนะหมาสามตัวพี่น้องเพื่อนให้ซุมือนะฮะอ่ามีคุณแม่ใจดีนะฮะเนาะอ่าท่านไม่ประสงค์ออกนามเนาะเพื่อนเอาเพื่อนเอาเข่าแล้วกับไก่มาให้น้องพี่น้องปกติเพื่อนที่เอาให้เองนะฮะปกติท่านจะเอาให้เองนะฮะวันนี้ท่านจะไปธุระนะท่านก็เลยบอกว่าเอาข้าวให้น้องหน่อยนะพอดีแม่จะไปต่างจังหวัดนะฮะเพื่อนจะไปกาฬสินธุ์พี่น้องนะฮะเพื่อนอาจจะกลับมาเด็กใช่ไหมพี่น้องนะฮะเพื่อนก็เลยอันฝากบอกอันพรพาว่าพรพาเอาให้น้องในเด้อสั่นปกติเพื่อนนั่นเพื่อนอยู่ร้านพระไอเช่าพระไหมพี่น้องอยู่ร้านพระเช่าไอเช่าพระนะคะแต่ที่เนียนเพื่อนบอกว่าเพื่อนจะให้น้องกินซุมื้อได้พี่น้องนะครับอ่าคุณแม่จะให้น้องหมากินทุกวันนะคะตอนกลางคืนเนาะกลับจากที่ปิดร้านแล้วนะฮะคุณแม่ก็จะเอามาให้ทุกวันนะคะนี่ยังมียังมีเศษถุงอยู่เนาะตอนเช้าพรพระก็จะมาเก็บนะอันนี้ก็จะให้น้องกินเนี่ยพี่น้องพี่น้องเห็นปะคุณอะไก่นะคะไก่นะเป็นชิ้นเลยนะคะไก่นะคะมีข้อไก่มีไก่นะคะไก่เป็นน่องเป็นน่องเลยนะคะเราก็มาฉีกนะประฉีกแล้วก็ขยำให้น้องมามาดูด้วยกันนะคะสามตัวมาพี่น้องมาสวยมาลูกสามตัวสามตัวนะเอาสู่น้ำใสของน้องน้ำใสนะคะโอ้โหเดี๋ยวอย่าเพิ่งไม่น้ำน้ำใสนี่จะเป็นหมาขี้ดื้อนะคะอย่าเพิ่งเดี๋ยวพ่อให้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้ำใสก่อนไปคุณหลงนะสวยมาเร็วอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวพ่อให้มาให้กินอาหารสวยไหมมาเร็วมาลงมาเร็วมามาเร็วๆเบ็ดมาเบ็ดลูกไปกินของตัวเองสิไปกินของตัวเองอย่าถือไม่เสียพ่อได้บ้านี้ไปกินของตัวเองเมียพี่น้องไปกินของตัวเองน้ำใสพ่อตีเลย มากินของจากคลองอยู่ เออจะเป็นหมาอีหยังหืม เป็นหมาอะไรอ่ะหืม ไม่ตะกะนะลูก ค่อยๆกินมันยังไม่หมดหรอกแต่บักหลายสิกินเมดจังไหนเบิ่งแน่พี่น้อง ต่างกันคู่ทางนึงพุ่นน่ะ กินให้มันเมิด เออ พี่น้องนั่งอัน นั่งสิมักโลภนะคะ มาหน่อยตัวนี้ นางจะชอบแบบ อยากได้เยอะๆอย่างนี้นะฮะ นางอยากได้เยอะๆนะฮะไปกินของตัวเอง วันนี้ก็เพิ่งให้กินนะพี่ๆนะ เพราะว่าพรพระเองก็เปิดร้านนะฮะ พรพระเพิ่งเปิดร้านไว้พี่น้องนะคะก็เพิ่งได้ให้อาหารเพื่อนนะฮะ เพิ่งให้อาหารน้องนะฮะ เนาะคุณแม่ฝากไว้ก็เพิ่งเอาให้นะฮะ คุณแม่เพิ่นฝากไว้เด้อพี่น้องก็เลยเพิ่งเอาให้น้องนะฮะ เพราะว่าพรพระเองกับซอยผมพี่น้อง ตัดผมให้ลูกค้าอยู่นะฮะ บ่ค่อยมีเวลาเวลาบ่ค่อยว่างนะฮะ มูมากก็ได้คุยกับมูลข้าวเดียวนึงนะฮะ ได้คุยกับเพื่อนแป๊บเดียวเองนะฮะ ก็มีน้องหมาอยู่สามตัวนะฮะ สามตัวนี้ส่วนมาก ไม่อาไม่บุญหลงลูกนะฮะก็ไม่รู้ว่าเขามาจากไหนบ้างเนาะเขามาเขาก็มาอยู่กับเรานะฮะ แต่ว่าน้ำใสกับสวยนี่ก็คือหมาที่เราเลี้ยงไว้นะฮะ น้ำใสก็คือ ลูกของน้องสวยนะน้องสวยกำลังกินข้าวอยู่นะเห็นตัวแดงๆนะพี่ๆนะ นะคือหมาตัวนี้นะฮะตัวที่เราเลี้ยงไว้นะฮะ นะฮะไปแล้วนะฮะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีเรื่องพี่น้องพันพาอยู่นี่ <laughs> นะฮะมือยังเปื้อนข้าวอยู่เลยนะฮะ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ทั้ง เอฟ ซี บาบอยเด้อที่เพิ่นเข้ามาติดตามพี่น้องนะคะจังได้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาเนาะเข้ามาให้กำลังใจกับช่องพรพระเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อนะคะมื้อเช้านี่ก็ไปเบิ่งอ่านคลิปของบ้าบอยพี่น้องบ้าบอยเพิ่นไปฮอดเล่าแล้วนะคะหลังจากที่หมู่บ้านเนี่ยเขาก็ไปส่งน้องอยู่อันบขสนะพี่น้องครับรถไปส่งอยู่บขส ตอนเช้านะฮะเราก็ไปซื้อตั๋วเราไปยืนทาน้องข้าวนึงนะฮะเพราะว่ารถออกเก้าโมงเช้าพี่น้องเข้าไปตอนแปดโมงเนาะ แปดโมงนะครับเขาออกไปเนาะก็ซื้อข้าวซื้อข้าวซื้อน้ำไว้ให้น้องกินน้ำมื้อเช้าให้พี่น้องย่านเพื่อนนั่นหิวทั้งรถนะฮะ ก็เพิ่นก็กินข้าวน้อยนึงแล้วก็กินน้ำเต้าหู้คนละถุงนะฮะแล้วก็ปลาท่องโกนะฮะ ทางอ่านสาวเอื้อยสาวเอื้อยกับบ่าวบอยก็อ่าวเพื่อนนั่นล่ะอ่าวกับหลานนะฮะอืมเพิ่นก็มา มาอ่านเบิ่งคนป่วยนะฮะอยู่อ่านขอนแก่นโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะฮะแต่นี่เพิ่นมันก็เลยผิดแผนเพิ่นล่ะพี่น้องเพิ่นมันผิดแผนเพิ่นเพิ่นก็เลยว่า อยากกลับบ้านนะฮะก็เลยบอกว่าโอ้บาบอยอยู่นี่ก่อนเป็นหยังสิพาอันไหว้พระ ก็เลยว่า เออเพิ่นอยากกลับก็เฮาไปรั้งเพิ่นบ่ได้ดอกเนาะเออคนอยากกลับพี่น้องคนอยากกลับนี่รั้งจังได๋ก็บ่อยู่พี่น้องอืมนะฮะเมื่อวานนี่ก็ได้เพิ่นก็ได้มานอน เพิ่นก็ได้มานอนอยู่บ้านคืนหนึ่งนะคะกับเว้าคุยกันนะฮะเว้าคุยกันนะฮะแล้วก็เว้านุ่งหัวม่วนกันล่ะพี่น้องยามมื้อเช้าก็ไปซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้น้องกินนะฮะแล้วก็ไปส่งเพิ่นอยู่บขสเพิ่นก็กลับหมู่บ้านเพิ่นก็กลับฮอดบ้านแล้วกลับฮอดค่ำอยู่พี่น้องกลับฮอดค่ำอยู่นะฮะเกือบตกรถอยู่สะหวันนะเขตว่าซั่นนะฮะรถอันรอบสุดท้ายพอดีเข้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ มื้อเช้าก็เห็นคลิปเพิ่นเข้าไปเบิ่งคลิปเพิ่นนั่น เพิ่นว่าขอบคุณพี่พรหลายๆคุณแม่หลายๆเด้อคุณแม่พรหลายๆเด้อว่าซั่น <laughs> กับอันอัน อันนี้กันเนาะพี่น้องเนาะเออเฮากับช่วยเหลือกันนะฮะช่วยเหลือกันเนาะอืมเฮาบ่แล้งน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะเออเฮากับมนุษย์โลกคนหนึ่งเพิ่นกับมนุษย์คนหนึ่งเนาะก็จังเฮาเฮาอันแบบ ก็จังเฮารู้จักกันมาเป็นสิบ สิบปี นี่ล่ะพี่น้องเออนะฮะเราก็เลยแบบ เออ เพิ่นไปจั่งซี้เฮากับเออขนาดอยู่มื้ออยู่นำกันมื้อเดียวคืนเดียวเนาะก็คุยกัน บ่อันนี้กับ ว่าเออเป็นจั่งใดความผูกพันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวอ่านคลิปนี้เดี๋ยวพรพาขอจบไปเพียงแค่นี้ลูกค้ามาตัดผมพี่น้องโอเคเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายสวัสดีครับ
ทางพร